สวัสดีค่ะ ชื่อศีลพิสุทธิเนตร ไตรรัตนบารมี ชื่อเล่นกุ้งนะคะ วันนี้เข้าสู่วันที่ 6 ของการฝึกโปรแกรม 21 วันแล้วค่ะ การบ้านของวันนี้ก็คือทำสัญญาที่ดีเกี่ยวกับเงินนะคะ โดยส่วนตัวแล้วก็เป็นคนที่มีความรู้สึกดีกับเงินอยู่แล้ว มีความรู้สึกดีกับการหาเงินอยู่แล้วนะคะ ก็ได้เขียนสัญญาขึ้นทั้งหมด 4 ฉบับ อันนี้ก็คือเขียนด้วยลายมือของตัวเองผ่านมือทุกตัวอักษรนะคะ นอกจากจะเขียนเป็นตัวอักษรแล้ววันนี้จะมาพูดให้คำมั่นสัญญาผ่านใจของตัวเองให้มั่นคงนะคะ เป็นคำสัญญาผ่านใจนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 20 เดือนกุมภาพันธ์ 2564 ข้าพเจ้า นางสาวศีลพิสุทธิเนตร ไตรรัตนบารมี ชื่อเล่นกุ้ง ขอเริ่มความสัมพันธ์ที่ดีกับเงิน เงินคือสิ่งที่สะอาด มีคุณค่า มีประโยชน์ต่อการเจริญเติบโตของข้าพเจ้า สร้างความพึงพอใจและทำให้ชีวิตของข้าพเจ้าดีขึ้นและมีความสุขมาก เงินนำสิ่งดีๆมาสู่ชีวิตของข้าพเจ้ามากมาย เงินคือเพื่อนของข้าพเจ้า และทุกๆการลงทุนไปจะทำให้ชีวิตของข้าพเจ้าได้รับเงินเพิ่มขึ้นตลอดเวลา ความสำเร็จและเงินเป็นเพื่อนร่วมทางที่เคียงคู่อยู่กับข้าพเจ้าตลอดเวลาที่นี่และตอนนี้ ข้าพเจ้าขอให้บรรพบุรุษของข้าพเจ้า หากพวกเขาเคยมีปัญหาเรื่องการเงิน หรือประสบความยุ่งยากจากการขาดเงินและทรัพย์สิน ขอให้พวกเขาอวยพรให้ข้าพเจ้าได้มีชีวิตที่แตกต่างออกไป หากพวกเขามั่งคั่งร่ำรวย ขอให้เขาส่งแรงบันดาลใจให้กับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะเดินตามรอยนั้นอย่างมั่นคงกล้าหาญสืบไป ลงวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2564 จากใจศีลพิสุทธิเนตร ไตรรัตนบารมี ขอบพระคุณค่ะ